กราบสวัสดีครับเพื่อนๆผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับ ผมทำคลิปนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ รัชกาลที่ห้าตาโล่หรือตาแผ่นดินแบบนี้นะครับมูลค่านะครับ สภาพสวยๆนะครับถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับจะเป็นเหรียญรอห้านะครับเนื้อเงินแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เขียนด้านล่างนะครับพระจุลจอมเกล้านะครับเจ้าอยู่หัวนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นตาโล่หรือตาแผ่นดินแบบนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ เขียนว่ากรุงสยามรัชกาลที่ห้านะครับชนิดหนึ่งบาทนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับสวยๆนะครับสูงถึง สามหมื่น บาทนะครับแต่เหรียญที่มีมูลค่าถึง สามหมื่น บาทนะครับก็คือรอสอหนึ่งสองศูนย์นะครับหนึ่งสองสี่แบบนี้ยังไม่แพงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ชมกันครับนี่ดูตามตำรานะครับเพื่อนๆง่ายๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆแค่ดูนี่คือรอสอหนึ่งสองหนึ่งเล็กนะครับนี่หนึ่งสองศูนย์นะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับคำว่าหนึ่งบาทนะครับเพื่อนๆดูเลขศูนย์ต้องเป็นกลมแบบนี้นะครับถ้าเป็นเลขศูนย์นะครับหนึ่งสองศูนย์นะครับมีมูลค่านะครับสวยๆถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งบาทไม่มีรอสอนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นอ่าหนึ่งสองศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งเล็กนะครับเลขหนึ่งเล็กจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งใหญ่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสี่นะครับหนึ่งสองห้าแล้วก็หนึ่งสองหกนะครับเพื่อนๆ ที่มีมูลค่าผมบอกเพื่อนๆนะครับคือหนึ่งสองศูนย์นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ของผมนะที่มีนะครับหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับตอนนี้หายากมากนะครับ ของผมนะครับมีหนึ่งสองห้านะครับเพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆ หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสองนะครับเพื่อนๆนี่แล้วอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้หนึ่งสองหนึ่งใหญ่นะครับเพื่อนๆแล้วก็มาหนึ่งสองสี่นะครับเพื่อนๆไอ้ที่ผมบอกเนี่ยหนึ่งสองศูนย์นะจำนวนผลิตเขาเนี่ยน้อยนะครับเพื่อนๆถึงมีมูลค่าแพงนะครับแต่ถ้าไม่มีรอสอเลยนะครับยังไม่แพงนะครับหลักร้อยนะครับเพื่อนๆแล้วแต่สภาพด้วยนะครับเพื่อนๆ ผมจะให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับข้อสังเกตง่ายๆนะครับ พลิกด้านหลังนะครับดูคำว่าหนึ่งสองศูนย์นะครับถ้าเป็นหนึ่งสองศูนย์แบบนี้ตามหนังสือนะครับสวยๆ สามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ให้เพื่อนๆได้ชมครับ ยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ